สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายม้วน มาทักมาทายมื้อนี้คือยายม้วนจะมารีวิว ให้พ่อแม่พี่น้องชมนะคะ หลังจากที่ยายม้วนทำมะขามแช่อิ่มไปเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องก็ได้เป็นแล้วก็จะหมดแล้วนะคะ พี่น้องจ้ายายม้วนก็นำ มะขามออกจากกระปุกจ้าพี่น้อง นำมะขามออกจากกระปุกเรียบร้อยแล้วอยากมาให้พ่อแม่พี่น้องว่ายายม้วนที่ยายม้วนทำมะขามแช่อิ่มนะกินได้หรือไม่ กินได้กรอบแล้วก็รสชาติกรอบมากๆนะคะ มะขามแช่อิ่มสามรสนะคะ ที่ยายม้วนทำลงไปนะคือมะขามแช่อิ่ม แต่ยายม้วนทำมะขามแช่อิ่มสามรสจ้ะพี่น้องนะคะ ครบรสนะเปรี้ยวหวานพี่น้องนัวจ้ะพี่น้อง กรอบมากๆมะขามลูกใหญ่ๆฝักใหญ่ๆที่ยายม้วนทำไปแล้วนะคะ พี่น้องจ๋ายายม้วนก็ได้ทำการแช่ในกระปุก แต่ว่าในกระปุกเอาลงปรากฏว่ายายม้วนเอาลงในลักษณะที่ขวางจ้ะพี่น้องขวางแล้วลูกมะขามเขาลูกใหญ่ยายม้วนก็บ่สามารถจะเอาลงได้ถ้าจะลงแนวตั้ง ก็ จะบ่หมดนะคะ พี่น้อง คือมันบ่เบิดกระป๋องป๋องนะคะ พี่น้อง มันบ่เบิดเนื้อที่ที่จะใส่ มันบ่หน่วย บางหน่วยก็โค้ง บางหน่วยก็ตรง บางหน่วยก็สั่นคลอแคลจ้ะพี่น้อง ก็เลยยายม้วนก็เลยต้องหักนะคะ พี่น้อง ลูกใหญ่ๆโตๆนี่ค่ะ สีอิ่มน้ำผึ้งเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แซ่บกรอบพี่น้องจ๋าเมื่อกี้ม่อนจะกินให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง วิธีเฮ็ดวิธีทำพี่น้องเข้าไปย้อนดูได้นะคะ คลิปเก่าที่ผ่านมาบางประมาณอาทิตย์กว่าจะพี่น้องที่ยายม้วนทำมะขามแช่อิ่มสูตรนะคะหากพี่น้องอยากจะทำไว้กินนะคะ พี่น้องขับไปชม ย้อนหลังได้นะคะ พี่น้องจ๋านี่คือมะขามแช่อิ่มกรอบมากๆร่อน นี่จ้ะพี่น้อง ร่อนมากๆเลย แล้วก็กรอบหวาน นะคะสูตร ยายม้วนทำเป็น ภายในสี่วันเขาจะเป็นนะคะ พี่น้อง เมื่อมะขามแช่อิ่มของเฮาอิ่มโตเรียบร้อยแล้วยายม้วนก็เก็บเก็บออกจากกระปุก นะคะ ใส่ถุงแล้วก็แพ็คถุงแล้วก็เข้าตู้เย็น แต่ว่า กระทนความอร่อยบ่ไหวจ้ะพี่น้อง ทั้งพ่อบ้านทั้งลูกชายนะคะ ซอยกันกินเหลือแค่นี้จ้ะพี่น้องยายม้วนบอกว่าเหลือไว้ให้ยายม้วนรีวิวแน่ ลูกชายเมื่อกี้ก็แคะไปแล้ว ถุงสุดท้ายเหลือไว้แม่แน่แม่จะรีวิวให้เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี เพื่อนดูนะคะ วิธีเฮ็ดวิธีทำพี่น้องจ๋าเข้าไปชมได้ย้อนหลังได้นะคะ พี่น้องมะขามแช่อิ่มสูตรที่ยายม้วนทำเอง นะคะ พี่น้องกรอบร่อนมากๆบ่เสีย แล้วก็บ่มีเน่าจ้ะพี่น้อง แล้ว ขอโทษขออภัยเดี๋ยวยายม้วนกินมะขามก่อน ปรากฏว่า คือยายม้วนกินมะขามแช่อิ่ม เสียดายเม็ดข้างในยายม้วนชอบกินเม็ดมะขามจ้ะพี่น้อง ก็เลยเคี่ยวเม็ด <laughs> ติดเคี่ยวเม็ดเขาก่อน ขอโทษขออภัย แต่ว่าเนื้อมะขามกรอบแล้วก็แซ่บมากๆพี่น้อง ยายม้วนนั่นชอบเม็ดมะขามฝาดๆมันๆ เคี่ยวเลยลืมข้าว ลืมเคี่ยวลืมเอาออกเขาเลยได้เคี่ยวต่อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวขอเคี่ยวให้เสร็จก่อน แซ่บจนลืมจ้ะพี่น้องแซ่บจนลืมคายเม็ด แล้วอีก สองสูตรจ้ะพี่น้อง สูตรกระเทียมดองนะคะพี่น้อง กระเทียมดองจ้ะพี่น้องยายม้วนทำใบสองสูตรนะคะพี่น้องค่ะไปย้อน ชมย้อนหลังได้นะคะวิธีทำของ ทำมะ กระเทียม กระเทียมดองจ้ะพี่น้องกระเทียมดองยายม้วนทำไว้สองสูตรนี่คือสูตรเร่งด่วนสูตรสองที่ยายม้วนทำนะคะพี่น้องจ๋า นี่คือสูตรแรกที่ยายม้วนปรุงน้ำเชื่อมเอง บ่ใส่น้ำกระเทียมดองมากระสายนะคะพี่น้องทำเองน้ำเกลือเกลือแล้วก็ น้ำตาลจ้ะพี่น้องนี่คือสูตรที่ยายม้วนปรุงเองทำเองนี่คือสูตรเร่งด่วนที่ซื้อน้ำกระเทียมดองมาเป็นหัวแม่เชื่อแล้วเราก็มาสม น้ำตาลลงจ้ะพี่น้อง ทั้งสองสูตรมื้อนี้ยายม้วนจะมา ชิมกับพ่อแม่พี่น้องจ้าป่ะนี่ก็ จะหมดกระปุกแล้วนะคะ กระหัวกระเทียมของเฮากะจะหมดแล้วเพราะว่ากินไปแล้วนะคะหลายหลายมื้อแล้ว นะคะเดี๋ยวยายม้วนจะเปิดให้ดูทั้งสองสูตรนะคะ นี่สูตรที่ยายม้วนปรุงเองจ้ะเพื่อนๆยายม้วนปรุงเองน้ำตาลนะคะเข้าไปชมย้อนหลังได้ยายม้วนจะลงวิธีทำกระเทียมดองไว้สองสูตรจ้าพี่น้องนี่คือสูตรที่ยายม้วนปรุงน้ำเชื่อมเองนะคะโดยที่บ่อาศัยน้ำกระเทียมดองมาทำจ้าพี่น้อง ก็ใสมากๆนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็เป็นเรียบร้อยแล้วนะคะพี่พี่น้องจ๋า เป็นเรียบร้อย นี่คือหัวกระเทียม เคล็ดลับต่างๆรวมอยู่ในสูตรจ้ะพี่น้อง ขับไปชมย้อนหลังได้ อืม รสชาติ โอ้ยน้ำเขาราดพี่น้อง หวาน น้ำหวานจ้ะพี่น้อง เปรี้ยวนิดๆเหมือนน้ำผึ้ง เหมือนน้ำผึ้งนี่คือสูตรที่ยายม้วน ปรุงเอง แซ่บ บางคนเพิ่นถามว่า สารที่เพิ่นใส่ดองผลไม้ ใส่ดองหรือเป็นหรือไม่ มีเพื่อนๆข้างบ้านเพิ่นทำแต่ยายม่วนบ่ทำเพราะว่าบ่แน่ใจในสารที่เพิ่นปรุงมานะคะพี่น้อง น้ำกระเทียมที่เราทำสามารถเราเอาไปทำยำได้ เราทำด้วยตัวเราเอง หู้ด้วยตัวเขาเองว่าปลอดภัยพี่น้องแซ่บมากๆบอกเลยว่าแซ่บมากๆพี่น้อง นี่สูตรสอง ที่ยายม่วนไปซื้อหัว น้ำกระเทียมดองที่ร้านค้าแล้วมาปรุงน้ำตาลเพิ่ม สูตรและเคล็ดลับต่างๆอยู่ในสูตร อยู่ในคลิป ที่ยายม่วนทำมาแล้วสองสูตรนะคะสำหรับกระเทียมดองเข้าไปย้อนดูได้จากเพื่อนๆเดี๋ยวยายม่วนมาเปิดพร้อมกันนะคะยายม่วนยังไม่ได้ทันได้ชิม มาชิมมื้อนี้ พี่น้องนี่คือสูตรที่หลังที่ยายม่วนทำครั้งล่าสุดนะคะพี่น้อง ใส่ปิ้งเหมือนกันจะพี่น้องจ้ะ เราทำเองสามารถกินได้บ่แม่นทำเพื่อว่าเรียกยอดวิวหรือทำเพื่อตัวพี่ตัวน้องนะคะ กินได้จ้ะพี่น้อง สูตรนี้เพิ่งแกะแล้วก็ชิมแต่ว่าสูตรมื้อที่ผ่านไปกินหลายมื้อแล้วเพราะบ้านเอามากินหลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง อืม บ่แตกต่างกันพี่น้องจ๋า แซ่บมากๆ อันนี้ นี่จะบ่ออกเปรี้ยว เพราะว่าน้ำกระเทียมดองที่ยังมานำมา มีรสเปรี้ยวมากๆพี่น้องมีรสเปรี้ยวอย่างแห้ง ยายมอนเลยมาเติมน้ำตาลลงนะคะเติมน้ำตาลกิโลต่อกิโลนะคะกระเทียมกิโลโลนึงน้ำตาลกิโลนึงยายมอนเติมลงเลยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ แต่ยายมอนทำไปนะสองกิโลจ้ะเพื่อนๆกระเทียมดองสองกิโลยายมอนทำไป ใส่น้ำตาลสองกิโลเหมือนกัน แซ่บมากๆน้ำเราสามารถจะเอาไปปรุงน้ำยับน้ำ ทุกอย่างได้นะคะที่สามารถใช้น้ำกระเทียมดองปรุงได้ กินได้จ้ะพี่น้องแซ่บมากๆทั้งสองสูตรนี่เป๊ะเลยพี่น้องจ๋าเข้าไปชมย้อนหลัง ดูได้นะคะสำหรับกระเทียมสองสูตร นะคะ นี่คือสูตรที่ยายม่วนต้มน้ำต้มน้ำปรุงเองพี่น้องแซ่บเหมือนกันแซ่บตัวนี้จะออก อมส้มอมหวานนิดนึง เหมือนน้ำผึ้งเหมือนรสน้ำผึ้งเดือนห้านะคะพี่น้องน้ำผึ้งเดือนห้าจะน้ำเปรี้ยว น้ำเปรี้ยวน้ำหวานจักหน่อยนะคะมีเปรี้ยวมีเปรี้ยวผสมหวานจ้ะพี่น้องแต่นี่น้ำหวานน้ำหวานเปรี้ยวก็มาแค่ปลาแรมปลาแรมจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บมากๆพี่น้องโอ้ยอยากให้มาซิมน้ำกัน พี่น้องจ้า สำหรับมะขามนี่ก็ แซ่บจนเราบ่เหลือ เหลือถุงสุดท้ายถุงสุดท้ายขอไว้จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถ้ามีมะขามดิบนะคะยังสุกยังบ่เบิดจ้ะพี่น้องจากคือจากทำวิธีเฮ็ดวิธีทำนะคะพี่น้อง อยู่ในคลิปจ้ะพี่น้องเข้าไปชมย้อนหลังได้นะคะ สำหรับยายม้วนมื้อนี้กะบ่มีอย่างไรจะขอมารีวิว สูตรดองต่างๆของยายม้วนที่ทำไว้นะคะว่ากินได้ยายม้วนทำด้วยตัวเองและก็กินด้วยตัวเองแซ่บมากๆพี่น้องจ๋าวิธีเฮ็ดวิธีทำเข้าไปย้อนหลังชมได้นะคะในคลิปช่องยายม้วนคนเดิมจ้าสำหรับมื้อนี้ยายม้วนก็จะขอตัวไปเพียงซ้ำนี้จ้าไว้มื้อหน้าพอกันไหมนะคะสวัสดีค่ะ